เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเล็กซื้อเล็กใช้ครับสวยๆถูกเช่นเคย Honda Civic Tato ปี 97 นะครับ ขายเพียง 39,000 บาทเท่านั้นเอง รถยังสวยเลยครับ สีสันเงาฉ่ำเดิมๆบางๆ บอดี้ดีครับ เครื่องดีเกียร์ดี เล่มครบ โดยรวมแล้วพร้อมใช้เลย 39,000 บาทเท่านั้นเอง สวยคุ้มครับ ราคาก็ไม่แพงด้วย คุ้มเกินราคาครับรถสภาพนี้ พิกัดดูรถอยู่พิษณุโลกนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับก็สายตรงเข้าไปได้ครับ โดรถยังสวยครับบอดี้ดีล้อแม็กฮอนด้าห้องเครื่องสวยคานหน้าเดิมบาง บอดี้ดีไม่มีชนหนักครับรอยพับยังอยู่ครบๆหน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะครับ เบาะหนังทั้งข้างหน้าข้างหลัง เบาะไม่ขาด เบาะยังฟูๆครับ สวยๆ 39,000 บาท คุ้มค่าเกินราคาครับ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ